ครับมาต่อครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปตัวอย่างการบันทึกข้อมูลนะฮะประเภทที่ที่ดินเป็นนายกแล้วก็สิ่งปลูกสร้างเป็นนายขนะฮะใช้เป็นที่อยู่อาศัยนะครับหรือใช้เป็นอะไรก็ตามนะฮะ เจ้าของที่ดินคนหนึ่งเจ้าของบ้านคนหนึ่งนะฮะเรามาดูครับที่ดินเป็นของนายชินสนุครับนะฮะแล้วก็จะมีสิ่งปลูกมีข้อมูลที่ดินเรียบร้อยสิ่งปลูกราคาประเมินยังไม่มาครับเห็นไหมฮะยังไม่มีนะครับเราก็ใส่ราคาประเมินไปหน่วยสิบร้อยพันนะครับตารางวาละ ห้าพัน กดบันทึกครับ อ่าแล้วเราก็กดเพิ่มการใช้ประโยชน์ครับ เห็นไหมฮะตรงนี้แหละครับเราต้องมาดูว่าสิ่งปลูกสร้างนะฮะ ที่มาสร้างอยู่บนที่ดินแปลงนี้เขาทำอะไรเป็นของอีกคนหนึ่งถูกไหมครับที่ดินเป็นอีกคนที่ดินเป็นชิมสนุแล้วอาคารเนี่ยสิ่งปลูกสร้างก็จะเป็นของชลินทิพย์ชลินทิพย์ใช้อาคารนั้นทำอะไรใช้เป็นที่อยู่อาศัยหลังหลักเพราะฉะนั้นการใช้ประโยชน์ตรงนี้ในที่ดินนะครับเราจะต้องเลือกเป็นที่อยู่อาศัยหลังหลักกรณีไม่ใช่เจ้ากรรมจะไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะครับก็คือที่ดินคนหนึ่งบ้านอีกคนหนึ่งเราก็เลือกอันนี้ครับเลือกเข้าไปเลือกเสร็จแล้วเราก็มาเลือกการทำประโยชน์ครับตรงนี้ในเมื่อเราบอกแล้วว่าที่ดินแปลงนี้ใช้เป็นอีกคนหนึ่งแล้วก็ อีกคนหนึ่งเป็นคนเจ้าของบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นการใช้ประโยชน์ตรงนี้ก็จะกลายเป็นให้บุคคลอื่นทำประโยชน์นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อด้วยครับว่าบุคคลที่ทำประโยชน์เป็นใครนะครับเดี๋ยวเราผม ก็จะเป็น นางสาว นะครับ นางสาวชลินทิพย์ ละอองนวล นะก็จะเป็นคนนี้ครับเป็นคนมาขอใช้ที่ดินแปลงนี้สร้างบ้านของตนเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ บันทึกครับ กดบันทึก เห็นไหมฮะการใช้ประโยชน์มาแล้วนะครับเราก็กลับไปที่การใช้ประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะครับกดกลับมาสร้างสิ่งปลูกสร้างครับอย่าลืมครับสร้างสิ่งปลูกสร้างเราใช้เมนูตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้ว มาที่การใช้ประโยชน์ที่สิ่งปลูกสร้างละเราจะสร้างสิ่งปลูกสร้างแล้วเราจะต้องเริ่มจากเจ้าของบ้านก่อนถูกไหมครับในเมื่อที่ดินเป็นคนหนึ่งบ้านเป็นอีกคนหนึ่งเราก็ต้องเริ่มเปลี่ยนเจ้าของทรัพย์สินครับเปลี่ยนเจ้าของสิ่งปลูกสร้างค้นหาคนนั้นขึ้นมานะครับชื่อชลินไม่ใช่ชินครับ ชื่อนางสาวนางสาวชลินทิพย์ ชลิน เอาแค่นี้ก็ได้แล้วก็พิมพ์ละอองเลย นะครับ แล้วกด enter ครับก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ เลือกปุ๊บเห็นไหมฮะชื่อมาแล้วแปลว่าตอนนี้ได้โอนเรียบร้อยนะฮะเราก็มาสร้างสิ่งปลูกสร้างครับรหัสสิ่งปลูกสร้างมีไหมนะฮะก็คือเลขสิบเอ็ดหลักนะครับเหมือนเดิม ต่อมาก็ใส่เลขที่บ้านครับ ถนนถนนอะไรผมจำไม่ได้ถนนอะไรครับใส่ตัวอย่างก่อนนะครับมิตร มิตรภาพนะครับ เป็น บ้านเดียวหรือตึกแถวอะไรก็ว่าไปนะครับ ลักษณะเป็นตึกนะครับหนึ่งหลังครับสองชั้นกว้างสิบคูณสิบนะครับสร้างมาแล้วสามสิบปีนะครับ แล้วก็ใส่เสร็จสับตรงนี้เสร็จสับปุ๊บเราก็กดบันทึกก่อนนะครับเราถึงสามารถเพิ่มสิ่งปลูกสร้างการใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เอ้ยการใช้ประโยชน์ในสิ่งปลูกสร้างได้นะครับแล้วกลับมาคลิกตรงนี้ครับแล้วก็เลือกครับใช้เองถูกไหมครับชลินทิพย์เป็นคนอยู่เองนะครับ เห็นไหมครับมันจะเลือก default ไว้ที่สองวงเล็บสองเลยก็คือที่อยู่อาศัยหลังหลักกรณีไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะครับเราก็ใส่หมายเหตุไว้นิดนึงครับว่า อ่า อะไรนะสร้าง บน ที่ดิน ของ นายชินพิษณุ ละอองนวล อ่าครับเราจะได้รู้ครับเวลาเราเห็นนะฮะกดบันทึก นะครับใส่หมายเหตุไว้ตรงนี้นะครับอีกทีหนึ่งกดบันทึกครับ แล้วก็กดออกตรงนี้เหมือนเดิมครับออกไปนะฮะแล้วก็กดบันทึกครับ ปึ๊บ เราก็จะใส่หมายเหตุตรงนี้นิดนึงก็ได้นะครับเพื่อเป็นการช่วยในการดูง่ายๆนะครับเวลาที่เราไปดูในทะเบียนทรัพย์สินก็จะดูง่ายว่าอ๋อที่ดินแปลงนี้บ้านอยู่ที่ใครนะฮะแล้วก็บอกว่า สิ่งปลูกสร้าง สิ่งปลูกสร้าง อยู่ที่ นางสาวชรินทิพย์ เพื่อเป็นการช่วยให้เราดูแล้วเข้าใจง่ายขึ้นนะครับเราก็ใส่หมายเหตุไว้เอาใส่อะไรก็ใส่ไปเลยครับให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับกดบันทึกครับเหมือนเดิม อ่าก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับที่ดินเป็นของชินพิษณุสิ่งปลูกสร้างเป็นของชรินทิพย์นะครับเห็นไหมเป็นของชรินทิพย์แค่นี้เองครับ สำหรับเคสเคสนี้ก็ง่ายๆครับไม่ยาก ขอบคุณครับ